มามื้อนี้ทุกคน ตำบักม่วงกับผักบุ้งสดๆอยู่หนองเลย สิกินแบบใด นึกอยากกินตำบักม่วง บักพริกเม็ดเดียวทุกคน อืม กับลวกผักบุ้ง หรือสิกินแบบสดๆ แบบสดๆเราก็กินได้อืม บ่แม่นตำบักหุ่งบ่แม่นตำบักม่วง อืม แซ่บตายคืน บอกเลย อืม